สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Sanrio Characters Fall Asleep นะคะ เพื่อนๆอยากให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Crybaby Powerpuff Girl นะคะ หนูจะรีบเก็บจากกันนี้ ดูสิว่าจะได้อะไร เอ้า เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไร เย้ เป็นคุโรมิ จริงๆ หนูชอบเป็นซินนามอน คุโรมิจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ้าวแต่ไม่ถึงไปทำมือแบบนี้อ่ะ อ้าว มีกระจกด้วยนะคะ นี่นะกระจก คุริมิจะนอนยังไง มันจะมีดาวหรือเปล่า มามีมันจะมีดาวหรือเปล่า ผิดด้าน ไม่เหรอ เขาจะนอนบนกระจกเลย โอเค เขาจะนอนกับจับกระจกนะ ไปต่อเลยนะคะ อันนี้เป็น Crybaby Powerpuff Girl เป็นตัวกระต่ายเหมือนใจที่หนูขอพอดีเลย เป็น Bunny Bubbles นะคะ ดูสิว่าจะนุ่มหรือเปล่า นุ่มมากค่ะ น่ารักไหม อุ๊ย ตกแก้มเลย นี่นะคะ มีหางเล็กๆ นี่นะคะ มันกำลังแบบนี้อยู่ บ๊ายบาย